นะ เริ่มแล้วค่ะ จะตรุษจีน เตรียม เตรียมอั่งเปาแล้วค่ะ ใส่ไปแล้ว นี่กำลังจะใส่เพิ่ม ข้างในใส่แล้วนะคะ นี่เป็นชุดๆใส่ไป กำลังใส่พี่น้องใกล้ละ เตรียมแล้วนะคะ แลกเงินแล้ว เตรียมใบเตรียมใบพี่น้องเอ้ยเมื่อย นี่เตรียมแล้วค่ะ ใส่ไปนั่งใส่ไป อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ อันนี้ใส่แล้ว กำลังจะใส่ต่อ นี่ว่าได้ใส่เหลืออยู่นี่ นี่นี่ใส่แล้ว อันนี้ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วในข้างในใส่ไปแล้ว นับก้นไปแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะเพื่อนๆ มา ใกล้สิแล้วล่ะใกล้แล้วแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปหลงนะจากซ่องได้ซ่องหน่อยซ่องใหญ่พี่น้อง <laughs> จากซ่องใดเป็นซ่องเดี๋ยวได้แยกก่อนแยกก่อน มันหลงพี่น้องมันหลงสนแล้วเด้เนี่ยยายแปมนี่หลงสนแล้วเดี๋ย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 ว มันหลงสนแล้วนะ ใส่ไปใส่ไปก็ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องแยกนะคะพี่น้องถ้าถ้าไม่แยกกัน เนี่ยสองนะเอออย่าเข้าใจผิดเด้พี่น้อง อันนี้สอง พันเดียวพันเดียว พันเดียวก็พอแล้วพี่น้อง พันเดียวก็ถือว่าใหญ่แล้ว <laughs> พันเดียวกับคนคิงลุก I am เอาคนคิง stand up แล้วพี่น้อง เอาเอาเอาอัน แบบว่าบางอันมันก็หลงนะพี่น้องอืมหลงหลง หลงนะเออ มาละ พระบิดา คุณสามี ยาย ใส่ไผใส่มันเด้อพี่น้องของสามีเพิ่นก็ใส่เองเด้ของยายแปมก็ใส่ของยายแปมพี่น้องอืม อ่าใส่ไปจ้า ใส่ไปใส่มาก็หลงนะพี่น้องหลงสนนะพี่น้อง วังหันก็ยังเบิ่งแล้วซ่องหนึ่งบ่มีซ้ำเกือบว่าเดี๋ยวซ่องเป่าให้หมู่เด้พี่น้องโอ้ยขายหน้าแต่ไหน อ่ามันสิหลง อ่าใส่ซองมาแล้วพ่อใหญ่อย่ามาเบิ่งเด้พ่อใหญ่ เออเพราะว่า อืมเตรียมไผเตรียมมันนะ คือว่าความลับของไผของมันบ่บอกกันนะพี่น้องความลับนะความลับนะอันนี้บ่ได้ใส่พี่น้องเออ เดี๋ยวพักสักพักเมื่อยก่อนพักเมื่อยก่อน เหลืออยู่เท่านี้เอาไว้ใส่ซะก่อน เฮ้ยเจ้าของสิบ่มีใส่นะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไว้ใส่ซะก่อนสองพันกว่าบาท จังใส่ต่อเหลือพุ่นนะพี่น้องบ่ได้ใส่อยู่เต็มอยู่เนี่ย ใส่แค่นี้พอแค่นี้นะคะ อ่าอัดไปอัดไปมื้อนี้ใส่ได้แค่นี้พี่น้อง หัวนี่เอาไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อจังใส่ ไป มาค่ะทุกคนมาใส่ต่อ ใส่อ่าใส่ซองอั่งเปาใส่มันเหลว เนี่ยซองละหนึ่งร้อยซองห้าร้อยใส่แล้วเหรอคะพี่น้องใส่ซองละหนึ่งร้อยก่อน ใส่ลงไป อ่าเดี๋ยวใส่หน่อยพี่น้องใส่ลงไปอันนี้คือซองละร้อยนะคะพี่น้อง ลงไป ปีนี้ยายบ่ได้แลกเงินเด้อ บ่ได้แลก เอ่อ บ่ได้ไป เออ เอา เอาเงินที่มีนี่แหละ อันนี้คือซองละร้อย ยายสิใส่ เอาม้วนซองละอัน นี่ ซองละอะไรนะ ซองละห้าร้อย ใส่แล้วล่ะค่ะเมื่อวานนี่ อันนี้มาใส่ต่อ ใส่ต่อ อันนี้มันคือเก่าแท้ เก่าเลยก็บ่เอาพี่น้อง เป็นสีมัน อัน ยายไม่ได้ไปแปลงเงิน เปลี่ยนเงินใหม่ ก็มันก็มีอยู่จั่งซี้นะ มันก็ใหม่นะพี่น้อง แต่มันก็บ่ได้ อันนี้สองใบดูเหมือนมันจะไม่สวย ใส่ไปค่ะพี่น้อง เอาพวกนี้ซองละ ซองละร้อยพี่น้อง ใส่ให้มันแล้ว มันสิลืม ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ตรุษจีนแล้ว เตรียมละ อันนี้ซองละร้อยนะคะพี่น้อง ซองละร้อย อันนี้ซอง อ๋อ เนี่ย นี่ ใส่ ใส่แล้วล่ะเมื่อวาน ใส่แล้วม้วนหนึ่งพี่น้อง อ่า ม้วนนี่หัน หัน อันนี้ ใส่ไปหลาย เฮ็ดแล้วหลายเติบแล้วล่ะเมื่อวาน แต่บ่ได้แล้วอยู่ บ่แล้วเบิด เลยใส่ต่อ ใส่ต่อกันพี่น้อง นี่เลยค่ะ อืม เกือบพอดีพี่น้อง อืม นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ซองละร้อย ซองเมื่อวานก็ใส่ไปหลาย เดี๋ยวจะมาติด จะมาติดซองพี่น้อง อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ไม่มี อันนี้เงินมัน ก็ใส่ได้อยู่ดอกพี่น้อง ก็โอเคอยู่ ใส่ไปสักพอดีเหลืออยู่ อืม นะคะ อืม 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 โอ้ยแต่ยายว่ามันบ่ค่อยสวย เอาออกซะ เอาตัวนี้ มาต่อด้วยแบงค์ห้าสิบ แบงค์ห้าสิบพี่น้องครับ สองหก ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อันอั่งเปาทั้งนี้นะแม่ ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ่อ ซองละห้าสิบ ซองละยี่สิบ เป็นซั่นล่ะ เพราะว่า อืม อืม นี่ซองละ ซองละห้าสิบ อืม สิพี่น้อง อ่า อันนี้ซองห้าสิบ โอเค มันก็มีของเก่าอยู่นำ มีของเก่าอยู่บ้าง อืม ก็เลยใส่ซ้ำ อันนี้มันซองห้าสิบ อืม เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ อืม แล้วซอง นี่ซองสิพี่น้อง ซอง ซองไม่เหมือนกับซองพวกนี้ใส่ยี่สิบ บางเทื่อย่างไปเห็นอันนี้นะพี่น้องก็ใส่ บางเทื่อเขาทักเขาทายเฮาก็ซองละยี่สิบ จั่งซี้แหละ ทั้งนี้เขาเจ้าใส่ซองจั่งซี้พี่น้อง อืม อืม อันซองต่างๆแต่มันสิจำบ่ได้พี่น้อง ที่ซองที่บ่คือกันนี่เฮาก็เอาหอยมันเฮาก็สิได้รู้นะว่าซองละยี่สิบนะพี่น้อง อืม ไม่งั้นมันหลงเด้พี่น้อง มันบ่แม่นนี่น้อยมันบ่มันหลาย นี่แหละเมื่อวานก็เฮ็ดแล้ว เนี่ย ซอง ซองรวมนี่คือยี่สิบ ซองบ่คือกันนะพี่น้อง เฮาต้องซองเฮ็ด เฮาต้องแยกไว้เด้อล่ะซั่น หลงเด้พี่น้อง อืม หลงก็บ่หยังดอกวะ อย่างมากก็ห้าสิบร้อยส่ำนี้ล่ะ เออ เกินกันล่ะ เอา อันนี้คือ เอา อันนี้คือมีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ซองเก่ามันก็ มันก็ยังมีอยู่นะบางอันก็ดี แบบว่า ปีที่แล้วก็ยังมีอยู่ เสร็จแล้วไป อันเหลือเดี๋ยวสิไปหาเอาซองของอื่นใส่อีก ซองที่มันไม่เหมือนกันนะพี่น้อง อย่าให้เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันนี่หลงเลยเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ นี่ซองอั่งเปา นี่ นี่เสร็จแล้ว อันนี้ซองละร้อย อันซองละห้าร้อยแยกไว้ อันนี้เฮ็ดแล้วค่ะ ซองละห้าร้อย มันต้อง นี่ ว่านี่ซองละห้า ห้าร้อย มันต้องเฮ็ดไว้ ซั้นมันหลงพี่น้อง มันต้องเฮ็ดเครื่องหมายไว้ เฮาสิไปเขียนตัวเลขใส่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง อยากอายเขา โอเคจ้า